ฮานอยเจาะ12ฟังเด้อ สำหรับคนที่เล่นฮานอยนะคะ11 12 13 14 4วันมันจะไม่มีผลฮานอยพิเศษปกติและ VIP ออก ซึ่งหนึ่งก็จะยังให้แนวทางเหมือนเดิมแต่ใครจะเอาไปแทงที่ไหนหรือไปแทงฮานอยอะไรแล้วแต่ลูกค้านะคะเพราะว่า3วันที่4วันที่มันไม่ออกมันจะมีฮานอยมาแทน นะคะซึ่งหนึ่งก็ให้ลูกค้าไปหาที่แทงเองหาที่ซื้อเอง เราไม่รู้ว่าจะแทงที่ไหนดีนะคะ เราจะไม่รู้ว่าแทงหนึ่งก็แทงกับเขาเหมือนกันหนึ่งก็แทงกับเจ้ามือเหมือนกันนะคะซึ่งหนึ่งจะบอกว่ายินดีกับคนที่ถูกหวยลาวด้วยเนาะหวยลาวเข้าวิ่ง5รูด5และลูกค้าที่สั่งสินค้ามาย้ำและฟังอีกรอบนึง แอดมินกำลังไล่ตอบเหลือ 4,000 คนนะคะที่ยังไม่ได้ตอบ เพราะฉะนั้นลูกค้าใจเย็นหน่อยนะคะ แอดมินกำลังไล่ตอบพยายามเคลียร์แชทให้ไม่เกิน4 ทุ่ม พยายามเคลียร์แชทตอบทุกคนไม่เกิน5 ทุ่มนะคะไม่เกิน5 ทุ่ม จะตอบแชทครบทุกคนและทุกคนจะได้อั่งเปาหมดขออั่งเปาหน่อยค่ะเมื่อกี้อยู่ไหนอยู่นี่ เอาออกไว้บอสหน่อย เอาถุงทองไปด้วย อ่ะ ลาววันนี้ใครวิ่ง5รูด5ฟันที่5นะคะวิ่ง5รูด5รวย เพราะว่า1เน้นที่5ใครวิ่ง5รูด5รวยเพราะว่า1เน้นที่5ยินดีกับคนที่ถูกหวยลาวด้วย นะคะฟังนะคะลูกค้าที่ CF สินค้ามาแล้วนะคะ เหลือตอบแชท 4,000 คนนะคะเหลือตอบแชท 4,000 คนวันนี้แอดมินตอบช้าเพราะว่าที่บ้านมีงานนะคะที่บ้านมีงานเลยทำให้น้องแอดมินตอบช้าแอดมินกำลังไล่เคลียร์แชทตอบครบทุกคนไม่เกิน5 ทุ่ม ตอบครบทุกคนไม่เกิน5 ทุ่มลูกค้าจ๋าคนที่ CF กล่องสุ่มมาไอคนที่ CF กล่องสุ่มมา กล่องสุ่มเนี่ยจะได้เครื่องรางไป2ชิ้นในราคา399 บาท ลูกค้าจะ บางคนอาจจะได้แหวนทองไปบางคนอาจจะได้ข้อมือไปบางคนอาจจะได้เป็น สร้อยคอไป นะคะ หรือบางคนอาจจะได้อั่งเปา อั่งเปาเนี่ยได้ทุกคนแน่นอนมีตั้งแต่20 500 1,000มีหมดนะคะ ป้าไอหยิบกระเป๋าสีม่วงให้หน่อย อั่งเปามีแต่แบงค์20มีตั้งแต่แบงค์20แบงค์50แบงค์100แบงค์500แบงค์พัน แต่ได้ทุกคนแน่นอน ลูกค้าขาฟังให้ดีได้ทุกคนแน่นอนถ้าคุณได้อั่งเปาคุณจะไม่ได้ทองถ้าคุณได้ทองคุณจะไม่ได้อั่งเปาใครได้รับแล้วให้ไปกดคำว่ารีวิวที่หน้าเพจด้วยนะคะโอเคนะยินดีกับคนที่ถูกหวยลาวด้วยนะคะลาวเข้ารูด5หนึ่งขอแจ้งตรงนี้ว่า ฮานอยมัน4วันเนี่ยมันไม่ออก11 12 13และ14นอยที่เราเคยเล่นกันปกติมันไม่ออกผลเพราะฉะนั้น หนึ่งจะให้แนวทางเหมือนเดิมแต่ให้ทุกคนเอาแนวทางนี้ไปหาที่ซื้อที่แทงเองว่ามันมีฮานอยอะไรมาเล่นทดแทนมันมีหวยอะไรมาทดแทนลูกค้าไปหาที่ซื้อที่แทงเองนะคะเพราะหนึ่งไม่ใช่เจ้ามือหวยหนึ่งก็ไม่มีที่ซื้อให้เหมือนกันหนึ่งก็หาที่ซื้อเหมือนกันหนึ่งก็แทงกับเขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ใคร นะคะที่ อยากได้แนวทางหนึ่งก็ยังทำแนวทางให้อยู่ นะคะ ขอบคุณค่ะ หวยละวันนี้วันอะไร
วันนี้พฤหัสค่ะ
พฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์มีหวยลาวฮานอยก็เปิดปกติวันจันทร์ ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ใครไม่ทันรัฐบาลไทยบ้างใครไม่ทันรัฐบาลไทยพิมพ์คำใครไม่ทันรัฐบาลไทยกด1ขึ้นมาให้หนูหน่อย ใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทันดีกว่าเอารัฐบาลไทยให้บอสหน่อย ใครไม่ทันรัฐบาลไทยพิมพ์ไม่ทันมาให้หน่อย มีคนไม่ทันรัฐบาลไทยไหมคะใครไม่ทันพิมพ์ไม่ทันขึ้นมาให้หน่อย โหคนไม่ทันรัฐบาลไทยเยอะเลย แคปรัฐบาลไทยค่ะ อ่ะ แคปรัฐบาลไทย แคปรัฐบาลไทยค่ะ ใครแคปแล้วกด0ขึ้นมาค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกด0ขึ้นมาค่ะยินดีกับคนที่รูด5วิ่ง5ด้วยนะคะหนึ่งบอกแล้วนะบอกตั้งแต่ในไลฟ์แล้วนะวันนี้ให้วิ่ง5รูด5รับรองรวยนะคะหนึ่งบอกแล้วว่าให้วิ่ง5รูด5รับรองรวย บอกแล้วว่าให้วิ่ง5รูด5รับรองรวยค่ะ ใครแคปแล้วลูกค้าจ๋าได้รูดยินดีด้วยค่ะ วันนี้ใครได้รูดใครได้วิ่งยินดีด้วยนะคะ ติดตามแนวทางกันแบบนี้ในทุกๆรอบทุกๆวันนะคะเพราะว่ามีให้แบบนี้ทุกวันเลย ลูกค้าจ๋าแอดมินกำลังไล่ตอบนะคะแชทเหลืออีก 4,000 คนนะคะแอดมินจะตอบครบทุกคนภายใน 5 ทุ่มนะคะเพราะวันนี้มีงานทำให้น้องตอบช้าอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะ ใครแคปแล้วกด0ขึ้นมาค่ะ ย้ำอีกหนึ่งรอบนะแอดมินกำลังไล่ตอบแอดมินกำลังไล่ตอบนะคะลูกค้าจ๋าแอดมินกำลังไล่ตอบ นะคะแอดมินกำลังไล่ตอบ ทุกคนใจเย็นเด้อ นะคะ เดี๋ยวหนึ่งพิมพ์ลงให้ใต้คอมเมนต์โพสต์ล่าสุด ใครไม่ทันรัฐบาลไทยเดี๋ยวหนึ่งถ่ายลงให้คอมเมนต์โพสต์ล่าสุดนะคะ โอเคนะ หนึ่งจะไปพักเสียงแล้วค่ะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีเสียงไลฟ์ เสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้ว พรุ่งนี้เจอกันนะคะพรุ่งนี้เจอกันรอแอดมินตอบย้ำนะคะ ทุกคนที่ CF มาเมื่อตอนกลางวัน กล่องสุ่มเครื่องรางลูกค้าจะได้เครื่องรางไปทั้งหมด2ชิ้น ลูกค้าจะได้เครื่องรางไปทั้งหมด2ชิ้นแน่นอนก็คือได้เครื่องรางไป2ชิ้น นะคะ และ ลูกค้าจะได้อั่งเปาทุกคนอั่งเปาจะมีตั้งแต่แบงค์20แบงค์50แบงค์100และแบงค์พัน วันพรุ่งนี้นะคะหนึ่งจะเดินทางไปหาครูบาไก่หนึ่งจะขอเอาเงินไปทำพิธีก่อน นะคะหนึ่งจะขอเอาเงินไปทำพิธีก่อนเพื่อให้เป็นเงินขวัญถุงกับลูกค้ามีแบงค์ร้อยแบงค์50แบงค์ร้อยแบงค์พัน คนที่ได้ทองจะไม่ได้เงินคนที่ได้เงินจะไม่ได้ทอง ลูกค้าจะได้อย่างใดอย่างหนึ่งแต่ได้ทุกคนแน่นอน เงินนะคะทุกแบงค์หนึ่งจะเอาไปทำพิธีกับครูบาไก่ก่อนนะเอามาไว้ให้ลูกค้าเก็บไว้เป็นขวัญกระเป๋ากันนะคะ เอาไว้ให้ลูกค้าเป็นขวัญกระเป๋ากัน